เฮ้ยพวกนายมากันช้าจังเลยนะ
ไงอ่ะ
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยพรชัยเขาบอกว่าขอเปลี่ยนกะของพวกเราอะห้าคนเลย
นี่ไง
โอ
ชัย้มาแล้วเนี่ยไอ้พรชัย
นี่โทษทีนะนายช่วยเปลี่ยนกะกับฉันหน่อยได้ไหมวันนี้ฉันมีไปเดทอ่ะโอ้โอ้โอ้ยแต่ว่าฉันแจ้งหัวหน้าไปแล้วถ้าพวกนายไม่ทำนะมีสิทธิ์ที่พวกนายจะโดนไล่ออกสูงมากโอ้โหยแบบนี้ก็ได้
นะ
โอ้โหแย่จังทำไมพรชัย
เนี่ย
ไม่เป็นไร
เส้นใหญ่อ่ะ
พวกนายห้าคนพอดีเลย
งั้นลุยเลยไหม
ฉันเสียสละกลับบ้านเองเอง
เฮ้ยไม่ได้ดิ ตอนใช้มันจะกลับบ้าน
ไม่ได้พี่โม่ไหนๆก็เป็นงานกะดึกทั้งทีนายต้องมีส่วนร่วมน้องๆบอกน้องๆชอบ
เฮ้ย
ชอบชาโม
ได้
<laughs> งานกะดึกต้องมีพี่โม่เอาล่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรารีบไปร้านสะดวกซื้อกันเลยดีกว่าก่อนที่หัวหน้าเนี่ยเขาจะแบบโกรธเรามากกว่านี้และจะหักเงินเดือนเราอีกไป
ยาฮู
วู้ วู้ฮู้ ว้าวและตอนนี้พวกเราเปลี่ยนชุด <laughs> พนักงานแล้ว
ชุดนี้เลยนะ
สนุกเหรอชุด
นี่คือชุดพนักงานเหรอ
พนักงาน
สนุก
ใช่ชุดสุดหนู
แล้วพนักงานต้องหัวล้านทุกคนเลยใช่ไหม
มันคือมัสคอตเหรอ
ใช่เพราะว่าเขากลัวว่าเดี๋ยวแบบว่าของกินต่างๆที่พวกเราเอาไปจัดในเชลฟ์เนี่ยมันจะมีเศษเส้นผมไงเขาเลยให้เราโกนหัวทั้งหมดทุกคนเลย
อ๋อ
อืมอย่างนี้นี่เอง
นี่วัดปะเนี่ย เนี่ย
<laughs> นะโมทุยไม่ใช่แล้วโอเคงั้นพวกเราเข้าไปในร้านสะดวกซื้อกันเถอะทุกคน
โอ้แต่ละ
มามามา
ไปไปเปิดเปิดเปิดไฟเปิดไฟ
เฮ้ย วันนี้แปลกๆเนาะทำไมมันมืดมืดอ่ะ
เออ
ไปเข้ามาเลย
ก็นั่นน่ะสิฉันคิดว่านะน่าจะเป็นเพราะว่าเออปกติเราทำงานกะเช้าไงเอ้ยหวัดดี เป็นครั้งแรกของพวกนายนะสินะ ใช่นะสิ เรียกฉันว่ารุ่นพี่ได้เลยฉันชื่อว่าเดฟนะโอ้
วันนี้เซ็นไปเซ็นไป
ทำไมนายถึงชื่อว่าเดฟอ่ะอ๋อตอนฉันคลอดแม่ฉันใส่ขาเดฟฉันก็เลยชื่อเดฟ
โอ้
โอเค
พี่เดฟพี่เดฟเดี๋ยวผมนวดให้
โอ้โห ดีมากโมคุงนายจะเป็นลูกน้องคนโปรดของ
นวดไหล่
อุ้ย
ฉันเลยล่ะ
เพื่อนแต่ซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากเลยนะเนี่ยที่เนี่ยเรามีกันอยู่แค่ห้าคนจะทำไหวใช่ไหม
นี่
แต่เขาไม่เปิดไฟเหรอเพื่อน
ไหวสิ เอ้ยก่อนอื่นเราไปตอกบัตรกันก่อนไหม
ไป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 
เออ
ไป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 
อุ้ยของเยอะนี่
เอ้ยมาทำงานกะดึกระวังเจอผีนะโอ้โหพูดแบบนี้อย่าคิดว่าเป็นรุ่นพี่แล้วพวกเราจะกลัวนะเฟ้
เออหลอกผี
ย
ไอพี่เดฟนี่
อย่างนี้เหรอ
โหไกลจังเลยอ่ะ
เฮ้ยแล้วที่ตอกบัตรอยู่ตรงไหนโอ้โหโคตรไกลอะ
บอกแล้วว่ามันใหญ่เชื่อยัง
โอ้ เอาจริงๆนะ
โอเคเชื่อแล้วก็ได้
มาทำงานสายมาตอกบัตรผิวคลึกเลยนะ
<laughs> จริงตอนนี้ตอนนี้ไปเที่ยงคืนแล้วเนี่ยปกติตอกบัตรประมาณสองทุ่ม
โอ้แต่ละ
โอ้โห เดินไกลจัง
บอกว่า
เรียบร้อย
ระยะเวลาเดินมาตอกบัตรนี่พอๆกับเดินทางมาทำงานเลยนะ
เฮ้ยบ้าเหรอ ไปทุกคนต่อไปเนี่ยก็ไปติดโปสเตอร์พวกโปรโมชั่นต่างๆนะว่าวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรในตอนกลางคืนบ้างอย่างเช่น
โอ้โห
เอ่ออาหารแช่แข็งลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออะไรแบบเนี้ย
โปสเตอร์มันล้มอ่ะ
ฉันแปะตรงนี้ให้แล้วกันอะ
โปสเตอร์มันล้ม
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนติดโปสเตอร์แล้วนี่นาใช่ฉันติดโปสเตอร์ map โรบอกเข้าไปน่ะแล้วติดอย่างนั้นทำไมล่ะหัวหน้าไม่ได้บอกให้นายทำแบบนั้นซะหน่อย
เอียง อืม เอียง
อ่าเสร็จเรียบร้อยพวกเราทิ้งขยะกันเถอะ
เก็บขยะ โอเค
แล้วใครมันเอาขยะถุงเบ้อเริ่มมาวางกลางร้านเนี่ย
ฉันเองอ่ะวันนี้ว่ารุ่นพี่เดฟเนี่ยขี้เกียจเอาของไปทิ้งนะนะ
โอ้โฮ
โหรุ่นพี่เดฟไม่ทำอะไรเลยเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
กินเงินเดือนฟรีสินะเนี่ย
นั่นสิ
มีอีกไหม
หมดย่างมีไหมอันนึง
นั่นนั่นนั่นฉันเห็นตรงนั้นอีกอันหนึ่ง
โอ้เหลือก้อนหนึ่งเหลือก้อนหนึ่ง
โอเค เรียบร้อย เสร็จเรียบร้อย
ครับ
งั้น ฉันลองไปเช็คกล้องดูหน่อยดีมากเผื่อว่ามันยังมีแบบพื้นที่ตรงไหนซุกๆซ่อน
ไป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 โกกู
ๆลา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 
มันอยู่ไหนอ่ะ
อยู่ใน
เอาก็อยู่
นี่
ตรงนั้นเนี่ยที่ตอกบัตร
ในห้อง officer ไงห้องพนักงานเนี่ย
ใช่ห้องห้องตอกบัตรมันจะมีคอมอยู่
โห
อุ
เดินไกล้เลย
ยขอฉันดูหน่อยนะ ฉันเช็คคอมแป๊บฉันคิดว่านะตรงซอกมุมอีกอันฉันได้กลิ่นแปลกๆอ่ะ
เช็คหน่อยเช็คหน่อย
อุ๊ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อย่างไร
เสียงอะไรเหรอ ฉันฉันไม่รู้
อะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Oh my god
ไฟดับ
เฮ้ย
ไฟ
อะไรอ่ะ
ดูเหมือนว่าตอนนี้สิ่งที่พวกเราต้องทำคือเอาชีวิตรอดให้ได้ก่อนหกโมงเช้าต้องทำของทุกอย่างต้องเติมสต็อกทุกอย่างและจากนั้นอย่าลืมทานข้าวทานเบอร์เกอร์ทานน้ำต่างๆด้วยแล้วก็อย่าลืมปั่นไฟ
ร้านดับ
ที่สำคัญตอนนี้
โอเค
รุ่นพี่เดฟได้เปลี่ยนเป็นปีศาจแล้วสงสัยตอนนี้เขาได้โดนไอ้ชายชุดดำเข้าสิงไปแล้วอะ ฉันกลัวจังเลย
กลายเป็นพี่เดฟหน้าดำ
และตอนนี้ไฟยังดับด้วยเอาล่ะสิ่งที่พวกเราต้องทำคือเราต้องเอ่อเอาเงินจากแคชเชียร์ใช่ไหม
โอ้โหเอาไงอ่ะ
เฮ้ยไม่ใครโดนอ่ะ
restock สินค้าเอ้ยได้ยินเสียงอะไรปะ
เฮ้ยใครร้องใครร้อง
ฉันคิดว่าเดฟ
หรอ
ตอนนี้รีบไปทำมานี่มานี่เฮ้ยอย่าลืมดื่มน้ำเลยนะทุกคนดื่มน้ำตรงนี้เหรอ
เอาเอาพกพกแก้วน้ำพกแก้วน้ำก่อนนายนายพกแก้วน้ำยัง
ใช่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 
โอเคฉันฉันโทษทีฉันยังไม่ได้พกอ่ะ
ถือแก้วน้ำก่อนแล้วก็ กรอก
ฉันมือใหม่หัดกิน
แป๊บนึงนะ
โอเค
ตรงนี้มันมีถังออกซิเจนมันต้องไปเติมตรงไหนอะ
เฮ้ยฉันเห็นเครื่องปั่นไฟอยู่นะ
อีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะ
งั้น
อ๋อโอเค
งั้นพวกเราถือไปคนละอันไหม
ฉัน
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเสียงมันกรีดร้องอีกแล้วอ่ะเฮ้ยเดฟ
เออมันตามตามชาโม่ไปตามชาโม่ไป
เออเชอโบคุงในระหว่างที่เดฟกำลังตามพี่ชาโบพวกเราไปทำงานกันเถอะ
ช่วยด้วย
ฉันจะตามหาเพื่อน
ไปช่วยด้วย
หนียังไงเนี่ย
ฉันหลงทาง
เฮ้ย
อุ้ย
จุ๊บแจงไปทำงานอะไรมา
อุ๊ย
เกือบตุยอะ
ฉันฉันทำแก้วน้ำของตัวเอง
โอ้หนีไม่พ้น
ฉันหนีมันอยู่อ้าย
ดื่มน้ำก่อน ตวบ โอเคเรียบร้อย
พวกนาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว่าไง
จะบอกจะบอกว่ามันโหดมาก
เฮ้ยมันมาแล้วพี่โม
โอ้หนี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 
พี่โมตายแล้ว
ผมไม่นะ
ยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
แต่ผมตาย
แล้วใครตาย
ผม
เอาออกซิเจนหมดเอา
ไม้ตาย
สวยแล้วไง ตอนนี้ออกซิเจนของพวกเรา
เหลือสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ออกซิเจนของพวกเรา
อยู่นี่อยู่พันนี่ นายมีนายนายนายมีน้ำมันเปล่า
มีมีมีฉันมีฉันมีแก๊สกระป๋อง
มานี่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 เร็ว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 
แกกระป๋องเลยนะ
เหลือสามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ฉันเติมอยู่ฉันเติมอยู่ฉันเติมอยู่ โอเคร้อยเปอร์เซ็นต์
โอ้ ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ว่าแต่เดฟอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
ว้าอยู่กับผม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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดฟอยู่ข้างหลัง
ตามใครไป
เราอย่าลืมเก็บไอ้นี่ด้วยนะข้าวว้ายเดฟมา
พี่แป้งหนีให้รอด
ฉันจะหนีรอดได้ยั ไงอะฉันเริ่มหิวแล้วอุ้ย
เบอร์เกอร์อยู่กับผม คุณอยู่ไหน
มันไล่ผมแล้ว
ตอนนี้ฉันเก็บแฮมเบอร์เกอร์อยู่ เอาล่ะ
เฮ้ย
มีคนเอ่อ
ไม่นะ
restock shelf เล็กไปแล้วใช่ไหม
ไม่นะ
ตอนนี้ฉัน ฉันเก็บเงินที่แคชเชียร์ก่อนแล้วกัน
เกิดเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันฉันช่วยพวกนายเติมไอติมแล้วกันนะ
เฮ้ย
ทุกคน
เราทำยังไงได้บ้างอะฉันฉันเห็นมีเครื่องหมายแต่ว่ามันไม่เห็นมี quest ให้ฉันทำเลยอะ
เอ้าแสดงว่าทำไปแล้วอันนั้นน่ะ
คน
อ๋อ
เกิดอะไรขึ้นไม่รู้เดฟหายไปแล้ว
ฮะ
ฮะจริงเหรอ
เออใช่
มันหายต่อหน้านายเหรอ
อ๋อฉันรู้แล้วเราต้องไปเอากล่องก่อนปะเราต้องไปเอากล่องเพื่อเติมสต็อกก่อนหรือเปล่า
ใช่ใช่ ไม่รู้น่าจะใช่นะ
ไหนกลับมากลับไหนกลับมา
ฉันลงไปไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วกัน
นี่ไงตอนนี้มีกล่องสล็อต
อุ้ยตอนนี้ฉันหิวข้าวมากเลยอะจุ๊บแจงเธอกินข้าวบ้างนะ
เออฉันฉันฉันกินแล้วอังงำ
งำ
เฮ้ยมันมาแล้วไหนบอกมันหายไปไง
นี่มันมาแล้ว ก็เมื่อกี้มันหายจริง
มันไม่เห็นจะหายไปเลยมันอยู่กับฉัน เฮ้ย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  สวยแล้วไง
ๆ
สล็อตทำไมถึงไม่เคารพรุ่นพี่เลย ฉันหิวน้ำด้วยอะตอนเนี้ย
มาเอาน้ำเลย
ไปเติมน้ำก่อนสล็อต
เติมไก่มากน้ำอ่ะ
โหแล้วน้ำอยู่หน้าห้องกล้องวงจรปิด
อย่าชน
ถอยเลย
เติมน้ำจะเสร็จแล้ว
อ้า
อย่าชน
เอ้ยใครชนฉันเนี่ยฉันจะแห้งตายแล้ว
ฉันเปล่านะ
เดี๋ยวผมไปเติมแก๊สก่อนเห็นเมื่อกี้เห็นน้ำมันจะหมด
เรียบร้อย สวบ
โหทำไมงานมันยังเหลืออีกเยอะเลยอ่ะเพื่อน
นั่นน่ะดิฉันฉันทำงานไม่ได้สักอันเลยอ่ะฉันต้องการกล่องอ่ะ เฮ้ยนี่ไงฉัน restock อันนี้ได้
โอเคโอเค
โอเค ปึ๊บ
หุย
เรียบร้อย
เดี๋ยว restock
ใส่ลังลงไป
หรือ restock shelf เพื่อน
shelf เหรอโอ้โหมันมีหลาย shelf มากเลยนะพี่กิต
อ้าผมโดนไล่อ้า
เฮ้ ย ฉันจะหา shelf อันสุดท้าย
โอ้ my god
ไอ โอ้โหเห็นแต่แต่มันเปลี่ยน target เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยด้วย
สวยแล้วไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราใช้เราใช้ซอกตู้ให้เป็นประโยชน์ได้
ไล่ใครอ่ะ
ไม่รู้
แจ้ง
หา shelf ก่อน
แจ้งเหรอ
ใช่มันไล่แจ้ง
อ้าวมันมาหา
จริงจริงด้วย
มันไล่แป้ง
ฉัน อ้ายอ้ายอย่านะ
โอ้โหเวรกรรม
อย่านะ
A few moments later.
เฮ้ยเราเหลืองานอีกครึ่งสามสี่งานนะเพื่อน
ได้ รอแป๊บ ฉันต้องตามหาก่อนมันอาจจะอยู่ในตู้แช่ก็ได้
เบอร์เกอร์หรอหรืออะไร
เบอร์เกอร์ไงฉันอยากกินเบอร์เกอร์ที่มันสะอาดกว่านี้อ่ะ ฉันได้ยินเสียงแปลก
นายไม่ต้องเลือกหรอก
เฮ้ยนี่เบอร์เกอร์มันอยู่ที่พื้น
ๆเหมือนกับว่า เฮ้ยนี่นี่ฉันเจอแล้ว
หยิบเลยหยิบเลย
นึงนะ
โอ้ย ลูกพี่เดฟตั้งแต่บ้าคลั่งไปก็โปรยเบอร์เกอร์ลงพื้นเนี่ยนะ
พวกนาย ไอ้ ไอ้ลูกไอ้ลูกพี่มันไปไหนแล้วอ่ะ
งำ ไม่รู้สิฉันจะได้ยินเสียงหัวใจมันตึ๊ดตึ๊ดตึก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 อยู่อย่างนี้เลยอะ
เฮ้ยแต่เหมือนอากาศออกซิเจนไม่
อืมฉัน
อ้า
พอแล้ว
วมันมาแล้ว
ต้องเติมออกซิเจนเหรอ
สลด
เฮ้ยหายไปแล้วอุ้ยกลับไปแล้วเฮ้ยมันกลับมาแล้ว
เฮ้ยตอนนี้ออกซิเจนกำลังจะหมดออกซิเจนกำลังจะหมดทุกคน
ผมกำลังจะไปเติม
พี่เติมแล้ว
<laughs>
สมน้ำหน้าตายซะแก
เติมแล้ว
ไม่นะ
เหลือกี่คนเหลือชาโมกับอีวา
เหลือผม
เฮ้ย พี่เดฟร้ายกาจมากตอนนี้เขาเดินไปแผนกผ้าอนามัยแล้ว
ลูกพี่เดฟ
เฮ้ย
อุ้ยก็
ว้าว
โอ้ย
มันมีมันมีให้เราจัดการเชลฟ์
ทางฝั่งของพี่ชาโมโดนลูกพี่เดฟไล่ทุบ ฉันจะไม่ยอมฉันจะไม่ยอมให้พวกแกรอดไปเด็ดขาดแกต้องเป็นพวกเดียวกับฉัน
หนียังไง เอือ
อุ้ย
เขาเดินทั่วเลย
สานวดหลังให้
พี่กิต นายเป็นไงบ้าง
ผมผมต้องเหลืออะไรเหลือต้องซ่อมตู้เย็นกับกับเติมของบนชั้นน่ะ
โอ้ย โอ้ยแล้วดูศพดิ ศพของพวกเราทุกคนแหลกละเอียดไปหมด
Small shelf น่าอันหน้านะ
เนี่ยพี่โม นายไปนวดหลังให้เขาแรงเกินไป ลูกพี่เดฟเลยต้องมาแบบนวดหลังพวกเราจนตัวแตกแบบนี้
แล้วเติมชั้นไหนอ่ะ
ให้เขาเขาบอกขอแรงๆอ่ะ
น่าจะตู้หน้า
โอ้
ฮู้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 
แต่ว่าไม่ได้การแล้วพวกเราต้องมีอุปกรณ์เสริมอะ
พี่กิตทางซ้ายอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นในร้านค้าบางอย่างนะเขาบอกว่ามันมีกุญแจที่เอาไว้สำหรับปลดตู้อาวุธอะไรด้วยอะ
อ๋อตัวอาวุธ
โอ้ยอย่างนี้ก็ดีดิ
ที่เรามีที่เราเห็นไง
ใช่ใช่ใช่พี่กิต
A few moments later.
มาครั้งนี้พวกเราจะแก้มือจุ๊บแจงซื้ออาวุธยังอะ
ฉันซื้ออาวุธแล้วเพื่อนฉันซื้อของมาเต็มเลย
เฮ้ย
ว้าวคนมีตังคนมีตัง
อ่าดีเลย งั้นไอเดฟแกตายไปเลย
โดนแน่
โดนแน่ไอ้เดฟ
วู้
ทุกคนดูนี่ เห็นกุญแจปะ
เฮ้ย
เห็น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 
ฮ่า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 
ของเทพอ่ะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ไข่แป๊บ
ของแท้
เป็นไงเป็นไง
นี่
หยิบได้เปล่าอ่ะ
หยิบได้แล้วเป็นมาเชเต
นี่ไงอุ้
นี
้
ย่ ไม่ใช่
ไม่เช็ด
มาเช็ดโอ้โห
ถืออาวุธไว้นะแต่ก็อย่าลืมทำ quest ด้วยไม่งั้นนะถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่เสร็จเราจะไม่ได้เงินมาซื้อของแล้วก็อาวุธต่อ
เอาไม่เตรียมน้ำเตรียมแก๊สไปเลยเหรอ
เฮ้ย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 ฟันมันพี่ไม้เออฟันมันเอาไปเหยียบบนหัวพี่ไม้เฮ้ยแกฆ่าฉันไม่ได้หรอกนะพี่ไม้เป็นไงเอ้าพี่ไม้ตาย
เอาพี่ไม้
เอา
เอ้า
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้ฉันเห็นมันมันอยู่บนนั้น
เออ
เอาล่ะจะว่าเล่นแบบธรรมดาก็ได้
ก็เฮือฉันตาย
ไปละ เติมของสินค้าก่อนละ
เออ
เออ
พวกนายทำอะไรกันอ่ะ
ผมพยายามสู้แล้ว
เอาแล้ว
พยายามสู้อยู่
ฉันฉันฟันมันแล้ว มันมันแรงเกินไป
สิ่งที่พวกนายทำมันมันไร้ความหมายมากเลยนะ
ใช่เพื่อน
ต่อยสวนเราบัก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 
โคตรแย่อะ
มันไม่รู้สึกอะไรเลย
ฉันเก็บเงินตรงแคชเชียร์แป๊บฉันจะต้องเอาอะไรไปสักอย่าง มันต้องมีกล่องไหนที่ยังไม่ได้เติม shelf อีกโอ้ ไม่นะเราลืมกินข้าวอ่ะ งับ
อุ้ยแล้วก็
เฮ้ย ไฟสีแดงนั่น โอ้
ว้ายเดฟมาแล้ว
โห
อุ้ยเดฟไม่เห็นเดฟไม่เห็นเดฟหาย
ก็มาเลยเจอ อย่าตามมา อย่าตามมา
ล็อกหลบ ล็อกหลบไป ล็อกหลบ อ้าว
โอ้ยโอ้ยมันหายไปแล้วมันหายไปแล้วมันหายไปแล้ว
เกือบตายอะเมื่อกี้
เก็บอาวุธยังไงอ่ะ ฉันกดหนึ่งสองสามไม่ได้เลย
ฉันคิดว่านะนายบัค ตอนนี้ฉันต้องเติมน้ำก่อน
แล้วเมื่อกี้นายทำให้พวกเรารู้ว่ามันสามารถวิ่งล็อกหลบได้ตามซอกตู้ต่างๆ
ใช่ถูกต้อง
นายเก่งมาก
ฉันทำเป็นประจำ ฉันต้องเติมแก๊สโอ้โหแล้วนี่เบอร์เกอร์ใครฉันขอนะ
มันคือเบอร์
ลาก่อนศพพี่กิตอีวา
เบอร์เกอร์จากศพพวกเรา
อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวก็น่าจะลาก่อนผมด้วย
งำ พี่พี่โมไม่เอ้ย
อุ้ย ไปไปเติมไปเติมไปเติมแก๊สไปเติมแก๊ส
ออกซิเจน ออกซิเจนกันแล้วจะหมดพี่โมฉันฝาก
ผม ผมกินน้ำไม่ได้
ฝากนายแอนเดส
ผมเติมอะไรไม่ได้ ผมเติมอะไรไม่ได้ เออพวกนายเติมไปเลย
อ้ายฉันตามอยู่ฉันตามอยู่เออ
ฉันกำลังจะหิวน้ำตายแล้ว
เออ โอ้เลือดนายน้อยมาก
ใช่ เดี๋ยวฉันจะล้มตรงนี้แหละ
อ้าว
<chuckles> ต่อหน้าต่อตา
ไม่นะ ทุกคนทุกคนที่ฉันรู้จักตายหมดแล้วไม่เหลือใครแล้ว
ใช่ และตอนนี้เพิ่งตีหนึ่งครึ่ง
เหลือนายคนเดียว
แล้วฉันจะอยู่ได้ยังไง อยู่ได้ยังไงจนถึง ตีหกโมง
หกโมงเช้า
เราเติมสต๊อกก่อน
ฉันกำลังหาอยู่
เหลืออะไรอ่ะ
โอ้ โอ้ยแล้วนั่น
ตรงนี้
มันเดินทั่วเลย
ตรงนี้ซ่อมยังตรงนี้ซ่อมยัง
ตู้นี้ซ่อมเรียบร้อยแล้ว
มีกล่องกับซ่อมตู้เย็น
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้เติมไอติมเติมไอติม
เออยังไม่เติมไอติมเลย
ปึ๊บ
โอเค
เรียบร้อย
เหลือแค่
ยัง
เขาบอก
กล่อง
ขาดอีกแค่อันเดียวอะ
กล่องใกล้ๆกล่อง
กล่องใกล้ๆกับช่อง freezer เหรอ
กล่องใกล้ๆกับ
น่าจะอยู่ด้านหลังปะ
ตะกี้เปล่า
ไม่แน่ใจแฮะ
กล่องตะกี้ใกล้ๆตู้เย็นตะกี้ผมว่าน่าใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ลองดู
ตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่กล่องแต่คือหนัก
น้ำเหรอ
น้ำฉันรู้ว่าแกจะมาตู้น้ำ
มันอยู่ไหนอะ
ไม่นะเด็
มันไล่มันไล่มันไล่อุ้ยโอ้โห
ก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ๊ย มันไม่เห็น
หู
มันไม่เห็น
เดินผ่านไปเฉยเลย
เอาว่า
หิวน้ำจังเลยนะ แต่ไม่ใช่น้ำธรรมดาหิวเลือดของพวกแกมากกว่า
โอ้โหเป็นศพเลย
โอ้ย เฮ้ย ตรงนี้ตรงนี้เขาเติมเรียบร้อยแล้ว ขาดแค่อันเดียวเติมน้ำ
กินเลย ดกเลยดกดก
ซวบ
เติมใหม่เติมใหม่
เชียร์
เติมใหม่ เติมไว้
อีกรอบ เฮ้ยได้ยินเสียงหัวใจเสียงหัวใจมันว้าวุ่น วุ่นวาย แล้วก็อย่าลืม
ถังแก๊ส
แก๊ส
เออ
เออเออ
มาอีกแล้ว
ล็อกหลบ ล็อกหลบ หลบหลบหลบ
ล็อกหลบไปเฮ้ย
ว้ายฉันรู้ว่าแกมาตรงนี้ฉันดักอยู่ว้ายคราวนี้ฉันไม่รอดแน่ทุกคน
อุ๊ย ไหนรอด ไหนรอด
โอ้โหไปเติมแก๊สเลยนะเพื่อนลืมระวังลืมเลย
อุ๊ย
เฮ้ยนี่ นี่มันอาวุธ สรุปอาวุธใช้ไม่ได้ผลเลยเหรอ
ไม่ได้เลย
ไม่รู้ อาจจะอาจจะใช้ได้มั้ง แต่มันต้องผ่านหลายหลายที่หน่อย
แก๊สหมดแก๊สหมด
แก๊ส แก๊สหมด เออ
โอ้ทรมานมาก
หายใจไม่ออก หายใจไม่ออก ฉันกำลังจะตายในอีกไม่ช้า เร็วเติมเติมโอ้โห
เออ
โอ้ยโอ้ยเดฟมาพอดี
โอ้โฮ
โอ้ย โอ้ เดฟ
ในกล่องตรงนี้หรือเปล่าที่นายจะต้องวางอะ
อยู่ไหนนะ
สล็อตจะบอกว่า
ว่าไง
ดาบอะมันบล็อกได้นะ แต่มันบล็อกได้แป๊บเดียว ต้องกะดี
ใช่
ฉันว่าฉันไม่เสี่ยงดีกว่ารู้ว่าเสี่ยงแต่เขาคงไม่ขอลอง
คือดาบเอามาไว้บล็อกอย่างเดียวฟันไม่ได้
ไหนอะตู้ไหนที่นายบอกฉันไม่เห็นสักตู้เลย
นี่หรือเปล่ากล่องตรงนี้เปล่า?มันต้องใช้มันต้องเป็นกล่องอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของนี้
เขาบอกว่าให้วางกล่องใกล้กับ เอ่อ freezer
อ๋อด้านหลังสุดหรือเปล่า
อ๋อใช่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 ด้านหลังสุด
ด้านหลังสุดนั่นมันตู้ตู้น้ำนะตู้น้ำแช่แข็งอะ
มันมีกล่องด้วยหรือเปล่า นายดูดี ๆ นะ
เดี๋ยวฉันต้องลองเช็คเช็คทุกเครื่องหมายตกใจเลย ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่ตอนนี้ตีสามครึ่ง
เก็บแรงไว้ด้วยนะอย่าลืมนะ
ต้องคอยดูเดฟด้วย นี่ออกมาเถอะนะ
ไอ้เดฟ
ฉันให้เงินเดือนนายเพิ่มก็ได้นะฉันไม่อยากได้หรอก
ไม่เอาโว้ย โอ๊ย มันไม่เห็น มันไม่เห็นมันไม่เห็น
ทำไมมันวิ่งหนีสล็อตล่ะ เอ้า
ตามมาไหมมาตามมาไหม
กล่องนั้นน่ะกล่องกล่องนั้นนะกล่องกล่องกล่อง
รีบเดินรีบเดินรีบเดิน
เฮ้ยกล่องนี้กล่องนี้กล่องนี้
นั้นน่ะ
นี่แหละฉันเคยฉันเคยวางกล่องนี้อยู่
เยี่ยม
โอ้
สวย
โอ้โอเค
เหลือแค่นายเอาชีวิตรอดแล้ว
หกโมงเช้า
สล็อต
โอ้ยเดฟ
ทำไมฉันหามันไม่เจอเนี่ยเหรอ ฉันว่าแกอย่าแอบเลยนะออกมาสู้กันตัวต่อตัวไม่ฉันป๊อต
ระวังน้ำระวังน้ำเลยนะเนี่ยอยู่น้ำเปล่า
น้ำก็จะหมด อากาศก็เพิ่งเติม ตอนนี้อากาศน่าจะพออยู่รอดได้อยู่ได้
เฮ้ยจะหกโมงเช้าแล้วจะหกโมงเช้าเออ
เฮ้ยเย้
โว้
ๆ เย้
รอดหนึ่งรอดหมด
และแล้วฉันก็สามารถรอดมาจากพนักงานแคชเชียร์หน้าแปลกจอมโหดจนได
วู้ฮู
้
้
ยู
A few moments later.
เฮ้ย
สล็อตเป็นแคชเชียร์
เฮ้ย และตอนนี้เรามาในอีกโหมดหนึ่งของเกมนี้นั่นก็คือ ฉันได้เป็นแคชเชียร์
โอ้โฮ ฉันพูดตรง ๆ นะ ไอ้คนที่มันไม่ได้เป็นแคชเชียร์อะ มองยากมาก
งั้นเราต้องไป
<laughs> รุ่นพี่เดฟฉันจะรับช่วงต่อของแกเอง
เดี๋ยวเราเอามีดฟันเลยต่อไหม
โอ้
เอาละ
เราเราลุมเลยไหมเราลุมฟันเลย
อ้า
ไหนไหน
เฮ้ยเฮ้ย เราโดนบล็อกหนึ่งทีแล้วฉันหนืดด้วยอ่ะ
ผมบล็อกได้ ใช่ เมื่อกี้ผมบล็อก
อื ม
เฮ้
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไหนนะ
ฉันไม่โง่เหมือนเจ้านั่นหรอกนะก็มา เป็นยังไงการ battle อ้ำอ้ำ
ไม่เห็นฟันได้เลย
เออ
พระเจ้าฉันมีเลือดฉันมีเลือดอย่าฟันฉัน
เออลุมลุมมันลุมฟันลุมฟันมัน
เอาเลยเอาเลย
ลุมฟันมันลุมฟันมัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
มันอยู่แถวที่เติมน้ำ
ลุมลุมฟันมันลุมฟันมัน
เฮ้ยสล็อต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 
ลุมฟันมัน
นี่พวกแกนี่พวกแกกล้าได้ยังไงที่จะมาฆ่าฉัน
อี นี่เลยกันกัน
และนี่คือความโกรธแค้นของเหล่าพนักงาน ฉันจะตาย
มันไส้มานานแล้วมันไส้มานานแล้ว
อยู่ใจมานานแล้ว
ไม่ไหวแล้ว
ฉันยังไม่เจอใครเลยเชื่
รอดไปจากที่นี่แล้วนะ
เฮ้ยกันกัน
ไม่ใครก็ใครฉันต้องตายสักคน
เอาดิเอาดิ
กัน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 
เยอะ
มาแล้ว
เยอะ
กัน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 
เอส เฮ้ยเอ้ยมันกัดกันรัวๆเลย
ลุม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 
ตอนนี้ฉันต้องหาอะไรกินก่อน
ไปแล้วมันไปแล้วมันวิ่งหนีมันวิ่งหนี
เฮ้ยพี่ไปใกล้ตายพี่ไปใกล้ตาย
อย่ายุ่งยุ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
จะตายแล้วมันจะตาย
เฮ้ยเอาดิ
นี่คือความบ้าคลั่งของ
แล้วพี่มันจะตายแล้ว
นี่คือความบ้าคลั่งของพนักงานที่โดน ไอ้เดฟมันล่าใช่ไหม
มึงตัวตายเอ้ยแก งแกงแกง
เฮ้ยฉันจะตายแล้ว
เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ลุมลุมลุม
ร้องละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปล่อยฉันเถอะปล่อยฉันเถอะ
เอ้ย
มันจะตายแล้วของพี่
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ฉันไม่เอาแล้วฉันกลัว
โดนโดน
อย่านะ อย่านะ
โยน
เรียบร้อย
<laughs>
ฮ่าฮ่า
ตอนนี้เราพนักงานกำลังจะออกจากที่นี่อย่างมีความสุขเฮ้ยเขาฆ่ากันเอง
เราหมั่นไส้มานานแล้ว
ใช่เดี๋ยว
โอเคค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับพนักงานร้านสะดวกซื้อที่แปลกไปนะคะและใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
สนุกจังเลยได้ค่าตลอด
โอ้ ฉันบอกเลยฉันจะไม่เป็นพนักงานอีกต่อไปแล้ว
ไอเด็ก